เป็นแฟนต้น
อ้าวไป วู้ สไลเดอร์เด็กบ้านนอกนะคะ <laughs> สนุกไหมคะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เป็นอะไรนะ สไลเดอร์เอาไปหนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ ไหนดูผู้ชมหน่อยสนุกไหม สนุกมากๆไหมเอาชูสองนิ้วให้กล้องหน่อยอ่ะยิ้มยิ้ม ไปแล้วครับ เอา อะไรนะ ไป โอ้ โอ้โห เอ้าบอกผู้ชมหน่อยสนุกไหม
เอาอีก
เอาอีก เอาไป <laughs> เอามา สไลเดอร์ค่ะสไลเดอร์ว้าว โอเคโอ้โหสวยจังเลยรูปนี้เอา bye bye ทางกล้องสิคะเอา bye bye โอ้โห bye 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 ค่ะน้องพิมพ์ เอาจุ๊บให้ท่านผู้ชมหน่อยจุ๊บจุ๊บ ว้ายมือติดทราย ค่ะ bye bye แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บไหม อ่า <laughs> อย่าลืมกดอะไรให้น้องแล้วนะ กด sub อะไรนะ subscribe ให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ